เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ หลังจากที่ผ่านพ้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับวันฟุตบอลแห่งชาติ โอ้โห ผลงานก็ต้องบอกว่า ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปครับ แต่ตัวสามดาวต้องบอกว่า ยังคงทำงานได้ดีครับ วันนี้ฟุตบอลต้องบอกว่าจะเยอะไหมมันก็เยอะครับ แต่ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ครับ จะถามว่า มีตัวเด็ดๆไหมวันนี้ตัวผมต้องบอกทุกคนครับว่าวันนี้ครับ ได้มาห้าคู่ครับ เน้นๆไปเลยครับ อาจจะไม่ถึง หก เจ็ด คู่ แปด คู่ เก้า คู่เหมือนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ แต่วันนี้ต้องบอกเลย ห้า คู่นี้ จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ คู่แรกเมื่อวานครับแอดบิลเบาเจอกับ เรอัลบายาโดลิดคู่นี้ตัวผมให้ไปที่ราคาสกอร์สูง สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้บิลเบาเจ้าบ้านถล่มไป เจ็ดหนึ่ง กินเต็มตั้งแต่คู่แรกครับ คู่ที่สองครับอาแจกเจอกับโกเฮดอีเกิลคู่นี้ตัวผมให้ต่ออาแจกเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่นี้กินเต็มอีกแล้วครับอาแจกพอดีคำครับ ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์คู่ที่สามครับเวโรนาเจอกับฟิออเรนติน่าคู่นี้ตัวผมให้ต่อฟิออทีมเยือนครับโอ้โห ศูนย์ศูนย์ มาตั้งนานครับฟิออมาโดนยิงนาทีบาปครับทำให้แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์คู่นี้เสียไปครับคู่ที่สี่ครับสุดมันเลยครับนิวคาสเซิลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ให้ไปสูงอีกแล้วครับสูงสองลูกครึ่งควบสามคู่นี้กินเต็มครับ นิวคาสเซิลครับเฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สี่ ประตูต่อ สาม ครับโอ้โหกินเต็มตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับคู่นี้คู่ที่ห้าครับไลซิกเจอกับไฮเดมเฮลคู่นี้ตัวผมให้ต่อไลซิกเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบครับโอ้โหต้องบอกว่าไลซิกครับไปโดนยิงไวก่อนครับโดนนำไปก่อน สองศูนย์ ครับตั้งแต่ต้นครึ่งแรกครับแล้วไล่มาตามตีเสมอ สองสอง ครับแต่ไม่ทันครับคู่นี้เสียไปครับตัวเนี้ยตัวเดียวเลยครับไลซิกครับโอ้โหทำให้งานก่อยเลยครับเมื่อวานคู่ที่หกครับเรอัลมาดริดเจอกับคิโรนาคู่นี้ต่อมาดริดเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งพอดีคำอีกแล้วครับมาดริดมายิงช่วงท้ายเกมครับปิดกล่องไปได้ชนะ สองศูนย์ กินเต็มครับ คู่ที่เจ็ดครับอาเซกอักมาเจอกับฟอร์ทูน่าซิตาร์คู่นี้ตัวผมให้ต่ออักมาเจ้าบ้านครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งชนะจริงครับแต่ไม่ถึงราคาครับชนะ หนึ่งศูนย์ ก็เสียไปครึ่งหนึ่ง คู่ที่แปดนี้เจอกับมงโปริเยคู่นี้ให้ต่อนี้เจ้าบ้านที่ราคาลูกควบคู่นี้ครับพอดีคำอีกแล้วครับนี้ชนะไป สองศูนย์ กินเต็มคู่สุดท้ายครับเอมโปลีเจอกับอัตแลนตาคู่นี้ตัวผมให้ไปที่ต่ออัตแลนตาทีมเยือน ที่ราคาหนึ่งลูกสุดท้ายอัตแลนตาถล่ม ห้าศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับเมื่อวานต้องบอกว่าน่าเสียดายครับเสียดายคู่ไลซิก จริงๆครับตัวเดียวเลยครับโอ้โหถ้าไลซิกมาตามนัดต้องบอกว่า น่าดูน่าชมครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ห้าตัวครับแก้ตัวให้ทุกคนใหม่ครับวันนี้ตัวผมบอกเลยครับมั่นใจทั้งห้าตัวครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างกาลาตาซารายพบกับเฟเนบาเช่คู่นี้ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรา กาลาเจ้าบ้านครับนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับอาเซกอักมาไปในยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดบุกไปชนะลิเซ่สปอร์สองประตูต่อหนึ่งตอนนี้รั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนยี่สิบสามนัดที่ผ่านมามีหกสิบสามคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่กันบ้างครับ นัดล่าสุดของพวกเขา ยูโรปาลีกกลางสัปดาห์เหมือนกันครับบุกไปเสมอกับอันเดอร์เลชสองประตูต่อสองแต่พวกเขาเข้ารอบครับ พอนัดแรกชนะมาแล้วสามประตูต่อศูนย์เข้ารอบผลรวมครับห้าประตูต่อสองครับถือว่าจบงานได้ดีครับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มคาซิมปาซ่าไปสามประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นกาลาตาซารายที่บุกมาชนะเฟเนบาเช่ได้สามประตูต่อหนึ่งวันนี้เล่นที่บ้านของการาครับเจ้าบ้านวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ครับ ผู้รักษาประตูเฟอร์นันโดมุสเลล่ากองหลังสามคนครับวันนี้จะใช้อับดุลเคริมบารักซี่ดาวิสันซานเชสและคาร์ลอสคูเอสตามิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนฝั่งขวาจะเป็นเพอร์เซมิสลาฟฟันสคอฟคี ฝั่งซ้ายจะเป็นอามัดคูตูซู มิดฟิลด์คู่กลางจะใช้ลูคัสตอเรล่าและกาเบรียลซาลาทำเกมวันนี้จะเป็นบาริสยิลมัสยืนอยู่ข้างหลังวิกเตอร์โอซินเฮมและดิสเมอร์เทนที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าคู่กันวันนี้ครับฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่วันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้อิรฟานคานเอกิบายัส กองหลังสามคนครับโซฟิยานอัมมาบัตมิลานสกิเนียและ เลเวนเมอร์คาน มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนนะฝั่งขวาจะเป็นออกุสไอดินฝั่งซ้ายจะเป็นแมสมุลเลอร์คู่กลางครับมิดฟิลด์จะใช้เฟสและ ฮาคานยาดัสทำเกมสองคนวันนี้จะใช้ทาลิสกาและดูซานทาดิตยืนอยู่ข้างหลังยูซุฟเอ็นเนซิลีที่ลงราตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านกาลาตาซารายต่อที่ราคาปอปาตากลมๆราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่ง ทั้งสองทีมต้องบอกว่าวันนี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องความฟิตครับเพราะกลางสัปดาห์เตะยูโรป้ามาด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ครับทั้งคู่ครับวันนี้ครับสามแต้มครับสำคัญจริงๆกับทั้งสองทีมถ้าสามแต้มนี้เป็นของเจ้าบ้านกาลาตาซารายต้องบอกว่าฤดูกาลนี้คงจะเป็นพวกเขาครับที่จะได้แชมป์ครับเพราะจะนำห่างจะทิ้งห่างเฟเนครับถึงเก้าคะแนนถ้าวันนี้ครับเฟเนได้สามแต้มครับจากช่องว่างที่เหลือหกคะแนนจะตามแค่สามคะแนนครับสำคัญจริงๆครับสามคะแนนนี้โอ้โหราคาก็เปิดมาแบบได้เสียไปเลยครับปอปาอย่างเงี้ยครับ ยากครับยากจริงๆครับเล่นยากจริงๆครับปอปามาแบบนี้ครับ ถ้าเทียบกันฟอร์มชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นฝั่งเฟเนครับที่ยังจะดูดีกว่านิดนึงครับเพราะช่วงหลังเฟเนพวกเขาโอ้โห ยิงมายาวๆครับตั้งแต่ท้ายปีที่ผ่านมาครับจนถึงตอนนี้ครับไม่แพ้ใครเลยครับสิบห้านัดติดต่อกันนะครับ แล้วชนะต้องบอกว่าโอ้โหชนะเยอะกว่าเสมอนะครับไม่ไม่หนักไปทางเสมอด้วยครับหนักไปทางชนะครับ เฟเนบาเช่ทีมเยือน กาลาครับช่วงหลังนะผมสังเกตครับเจ้าบ้านมันเนี่ยครับ มักจะมีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์ครับช่วงหลังๆเหมือนปืนฝืดครับเหมือนทีมคู่แข่งครับเขารู้ครับเขารู้ทันครับว่าจะต้องเล่นกับกาลาตาซารายยังไงครับ ช่วงหลังครับยิงใครต้องบอกไม่ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับช่วงหลังๆครับอาจจะมีบางหน้าที่ ที่พอจะถล่มได้ครับที่พอจะขาดไปปลายแต่ หลังๆมานี้เหมือนเหมือนฝืดนะครับ ช่วงสามนัดสองนัดหลังนะครับโอ้โหเหมือน อย่างที่ผมบอกครับเล่นกับการาก็ไม่ต้องอะไรมากครับตั้งรับเหนียวเหนียวแน่นๆรับลึกๆแล้วรอสวนกลับครับพวกเขามักจะเสียประตูจากการโดนสวนกลับตลอดครับกาลาตาซารายแล้ววันนี้มาเจอกับเฟเนบาเช่ลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ที่ชอบเหลือเกินครับเล่นเป็นทีมรับตั้งรับแล้วรอสวนกลับครับคือตามสไตล์ของเขาเลยครับมูรินโญ่สไตล์แบบนี้ครับรถบัสครับหน้าประตูครับแล้วขอโอกาสครับแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งไม่มากไปกว่านี้โอกาสครับเปลี่ยนเป็นสกอร์เปลี่ยนเป็นประตูได้ครับคู่นี้ผมมองนะครับ บอลสูสีกัน ฟอร์มช่วงหลังก็โอเคใกล้ๆกันครับแต่ผมบอกเลยครับเฟเนบาเช่ช่วงหลังเนี่ยกำลังใจกำลังดีครับพวกเขาดูดีกว่ากาลาตาสลายครับกาลาตกรอบมาครับ นักเตะคงห่อเหี่ยวครับกำลังใจคงจะโอ้โหบั่นทอนลดลงไปเยอะครับคู่นี้ผมมองแล้วครับอยู่เฟเนบาเช่น่าจะมีกำไรกว่าผมขอซื้อใจไปที่เกมรับของเฟเนบาเช่มองแล้ววันนี้เฟเนบาเช่ไม่แพ้ครับกับราคาปอปาของเฟเนบาเช่ไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับคู่นี้ยืนพื้นรองเฟเนบาเช่ที่ราคาปอปาตากลมๆครับเราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างหมาป่ากรุงโรมโรม่าพบกับมอนซ่าคู่นี้เก่าโชซิเลียอาอิตาลีครับเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราโรม่าครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะปอร์โต้ไปสามประตูต่อสองในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเข้ารอบไปเรียบร้อยครับถือว่าเก็บงานได้ดีครับเล่นในบ้านของตัวเองชนะไป สามสอง ครับนัดก่อนครับบุกไปเสมอกับปอร์โต้ หนึ่งหนึ่ง ครับเข้ารอบสิบหกทีมเรียบร้อยครับส่วนในเกาโชซิเลียอิตาลีนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะปาม่าได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขา อยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนครับยี่สิบห้านัดที่ผ่านมาสามสิบเจ็ดคะแนนฝั่งมอนซ่าทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเลเช่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตอนนี้บวยของตารางคะแนนครับยี่สิบห้านัดที่ผ่านมามีแค่สิบสี่คะแนนเท่านั้นคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ โรม่าเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ ผู้รักษาประตูไมค์สวิล่ากองหลังสามคนจะเป็นเซอร์กีเซอร์ลิกจานลูก้ามันซินีและอีวานเอนดิกามิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนฝั่งขวาจะเป็นอเล็กซิสชาเลเมเกอร์ฝั่งซ้ายจะเป็นลูคัสกูน่าดูอัดมิดฟิลด์ตรงกลางคู่กันครับเรอันโดปาเรเดสและมานูโคเน่ทำเกมสองคนวันนี้จะใช้อนาสซาร่าเอ็ดดีนและมาติอัสซูเล่หน้าเป้าวันนี้พวกเขาจะใช้เอลดอร์โซมูโรดอฟ ฝั่งทีมเยือนอย่างมอนซ่าครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนกันครับผู้รักษาประตูวันนี้จะใช้สเตฟานโนตูราติ กองหลังสามคนจะเป็นดานิโลดัมโบซิโอโทมัสปาราซิออสและอันเดียสโคโบนีมิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนฝั่งขวาจะเป็นเปโดเปเรล่าฝั่งซ้ายจะเป็นจอร์จิออสกิเลียโกปูลอส คู่กลางครับมิดฟิลด์จะใช้แคสเปอร์เออร์บันสกี้และอเรซันโดบิอันโกทำเกมสองคนดาดี้โมต้าแพทริกซูเรียหน้าเป้าวันนี้จะใช้ซิลเวเล่แกนวูรา ราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามโรม่าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า ร้อนจริงๆครับแรงจริงๆครับโอ้โหต้องบอกว่า ช่วงหลังนี่เป็นบอลกินราคาไปแล้วครับโรม่าครับกินราคาเกือบจะทุกนัดนะครับช่วงหลังๆอาจจะมีสะดุดบ้างแพ้บ้างครับแต่เข้าใจได้ครับว่าเป็นการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ถ้าเล่นในบ้านของตัวเองเมื่อไหร่ครับโรม่าครับเตรียมรับกำไรเตรียมนับตังค์ได้เลยครับ ชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องโรม่าครับโอ้โหผมไม่กล้าลองครับราคาจะแพงกว่านี้ผมก็จะต่อโรม่าครับมอนซ่าครับเอาเถอะครับ ไม่ดีเลย ไม่ดีจริงๆครับ ทั้งฤดูกาลนะครับ เล่นเป็นทีมเยือนครับชนะแค่นัดเดียวครับแล้วหกนัดล่าสุดในฟุตบอลลีกตอนนี้ครับพวกเขาไปเยือนแพ้แพ้ทั้งหกนัดเลยครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับวันนี้สามแต้มยังไงก็อยู่ที่โรม่าครับตัวผมโคตรมั่นใจเลยครับแต่ราคามันบีบครับต้องมีเม็ดสองเม็ดสามขึ้นไปครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเม็ดแรกมันมาไวครับเม็ดสองเม็ดสามมาโรม่าปิดเกมได้สบายๆครับโรม่าหลังๆนะครับตั้งแต่ได้คานิโอรานิเอลี่มาคุมทีมครับอดีตกุนซือของเลสเตอร์ที่เคยพาเลสเตอร์ครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วครับเป็นบอลที่ต้องบอกว่าเน้นผลครับเวลานำใครแล้วครับ นำห่างแล้วโอ้โหปิดเกมได้ครับเอาชัวร์บอลเน้นผลนำหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ครับไอทีมตรงข้ามครับยิงตามลำบากครับ คู่นี้ตัวผมมองแล้ว โรม่าใสๆครับใสกว่าน้ำก็โรม่าเนี่ยครับ ไม่มีอะไรต้องให้คิดมากครับคู่นี้โรม่ากำลังแรงมอนซ่าบอลมันตกชั้นแน่นอนครับเอาอะไรมาสู้ครับวันนี้โรม่าเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับโรม่าไม่มีอะไรมากกับราคาลูกครึ่งแค่ลุ้นเม็ดสองเท่านั้นเองคู่นี้ลุ้นกันยาวๆครับลุ้นเม็ดสองกับโรม่ายืนพื้นไปเลยครับต่อโรม่าที่ราคาลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเซบีย่าพบกับมายอร์ก้าคู่นี้ลาลิก้าสเปนเตะกันเวลาตีสามตรงครับตามเวลาบ้านเราเซบีย่านัดที่ผ่านมาฟอร์มโหดครับบุกไปถล่มบายาโดลิดสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบสามของตารางคะแนนครับยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมามีสามสิบเอ็ดคะแนนมายอร์ก้าทีมเยือนครับนัดล่าสุดผลงานร้อนแรงเหมือนกันครับเปิดบ้านถล่มลาสพามัสไปสามประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับ วันนี้เตะที่บ้านของเซบีย่าเจ้าบ้านเซบีย่าวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูเออร์ยันไนแลนด์ กองหลังสี่คนครับแบ็คขวาจะเป็นโฮเซ่แองเกิลคามาน่า ฝั่งซ้ายครับจะเป็นอาเดียสเปโดซาคู่เซนเตอร์จะใช้เดมันยากูเดสและกิเก้ซาลาส มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสามคนจะเป็นฮวนดูซานเชสลูเชียง อากูเม่และชิบิลโซ กองหน้าสามคนฝั่งขวาจะเป็นรูเบนวัสเกตฝั่งซ้ายจะเป็นโดดี้ลูกาบาคิโอหน้าเป้าวันนี้ใช้ไอแซคโรเมโลฝั่งทีมเยือนครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้โดมินิกไกฟ์ แบ็คขวาจะเป็นปาโบมาเฟโอแบ็คซ้ายจะเป็นโยฮันโมฮิกาคู่เซนเตอร์อันโตนิโอราอิโลและ มาติววาเยน มิดฟิลด์คุมเกมสองคนครับตรงกลางสนามจะเป็นโอมามัสคาเดลและเซอร์กี้ดาเดอร์ทำเกมสามคนข้างบนครับฝั่งขวาจะเป็นโรเบิร์ตนาวาโรฝั่งซ้ายจะเป็นดานี่โรดิเกตเพย์เมเกอร์วันนี้จะใช้ทาคุมะอาซาโนะยืนอยู่ข้างหลังเวทัสมูริกี้ที่โรงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าราคาวันนี้เปิดมาเซบีย่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาตากลมๆราคาสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่สองเม็ดถ้วนๆพอดีเป๊ะ เซบีย่า ต้องบอกว่าหลังๆมานี่ ผลงาน ถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นตามลำดับครับแต่จะถามว่าดีสุดไหมมันก็ไม่สุดครับ เป็นทีมที่บางนัดครับถ้าดีต้องบอกว่าดีโคตรใจหายแล้วครับเหมือนนัดที่ผ่านมาบุกไปถล่มบายาโดลิดได้ครับบางนัดครับถ้าจะหลุดหลุดดื้อๆเลยครับไม่คิดว่าจะแพ้โอ้ก็แพ้แบบขาดลอยแล้วครับบางนัดครับไม่คิดว่าจะมีแต้มครับก็ดันมีแต้มดันชนะได้ครับเป็นทีมที่แปลกครับเป็นวันๆไปครับเซบีย่าครับสามวันดีสี่วันร้ายครับสำหรับเซบีย่าเจ้าบ้านมายอร์ก้าทีมเยือนเองก็ ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับแต่พวกเขา ก็กลับมาแล้วครับสองนัดล่าสุดในลีกก็เก็บไปสี่คะแนนจากหกคะแนนครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้รวดครับห้านัดติดต่อกันครับหลังจากที่แพ้ห้านัดติดต่อกันตรงนั้นครับน่าจะ ไปคุยกันน่าจะปรับเปลี่ยนน่าจะทำการบ้านมากันบ้างครับทำให้ฟอร์มเริ่มกลับมาดีครับคู่นี้บอลบอกเลยครับ ค่อนข้างจะสูสีกันนะบอลทันกันเหลือเกินและฟอร์มช่วงหลังก็โอเคคล้ายๆกันเลยครับไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น บอลคู่นี้ตัวผมมองนะครับ เปอร์เซ็นต์เสมอโคตรเยอะเลยครับ คือทั้งสองทีมครับเซบีย่าเล่นในบ้านก็เหนียวแน่นไว้ก่อนครับไม่ได้ก็ไม่เสียครับตามสไตล์ของเซบีย่าแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเรารู้ดีครับไอ้ประเภทตีหัวเข้าบ้านครับ มายอร์ก้าต้องบอกว่าต้นฤดูกาลครับทำได้ดีครับแต่พวกเขามาสะดุดกลางฤดูกาลเนี่ยครับแต่ก็กลับมาแล้วครับ เป็นทีมหนึ่งครับมายอร์ก้าที่ต้องบอกว่าเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นเหมือนกันครับไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ไว้ก่อนครับเหมือนกันครับสไตล์ตีหัวเข้าบ้านเหมือนกันนะครับ คู่นี้บอลทันกันบอลสูสีกันฟอร์มใกล้เคียงกันยังไงก็ต้องอยู่บอลรองครับน่าจะทำกำไรให้เราครับบอลรองครับกับราคาปอปาของมายอร์ก้าตัวผมมองครับ ไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับถ้าเสมอก็กินครึ่งครับชนะก็กินเต็มแต่ถ้าอยากให้กินเต็มๆไปเลยก็รองมายอร์ก้าที่ราคาครึ่งลูกก็ได้ครับ เพราะราคาครึ่งลูกก็มีแต่ต้องบอกว่าน้ำครับผลตอบแทนค่อนข้างจะน้อยลงครับ ตัวผมเลยให้ยืนพื้นไปเลยครับที่รองปอปาวัดไปเลยครับ ถ้ามายอร์ก้าเปี้ยงเดียวจอดก็กินเต็มครับง่ายๆคู่นี้บอลทันกันสูสีกันอยู่บอลรองอุ่นใจกว่ายืนพื้นครับรองมายอร์ก้าที่ราคาปอปาตากลมๆครับ เราไปกันต่อคู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟีลด์ยูไนเต็ดพบกับลีดด์ยูไนเต็ดคู่นี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับเชฟฟีลด์เจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเฉือนชนะลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่รองจ่าฝูงครับสามสิบสามนัดที่ผ่านมามีเจ็ดสิบคะแนนฝั่งลีดนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งถึงขั้นต้องมายิงกันในท้ายเกมยิงนาทีบาปครับกว่าจะชนะมาได้ลีดนัดล่าสุดตอนนี้จ่าฝูงครับสามสิบสามนัดที่ผ่านมาเจ็ดสิบสองคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของลีดลีดชนะไปได้ สองศูนย์ เจ้าบ้านวันนี้ครับเชฟฟิลด์พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้ไมเคิลคูเปอร์แบ็คขวาแฮร์รี่คาร์กแบ็คซ้ายแซมเมคคอรัมคู่เซนเตอร์จะเป็นอาเนลอาเมดฮอสซินและแจ็คโรบิสันมิดฟิลด์คุมจังหวะครับสองคนตรงกลางสนามจะเป็นวินิซิอุสซูซาและฮัมซาซาดูรีทำเกมสามคนข้างบนครับฝั่งขวาจะเป็นเบนเบเรตันดีอาสฝั่งซ้ายจะเป็นเยซูลุตลักซากีตรงกลางครับเพย์เมเกอร์จะใช้ริอัสบูเตอร์ยืนอยู่ข้างหลังไทลี่แคมเบลที่ลงล่าตะไคร่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันครับผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ ผู้รักษาประตูจะใช้อิสลานเมซิเยอร์กองหลังสี่คนแบ็คขวาจะเป็น เจเดนโบเกลฝั่งซ้ายจะเป็นจูเนียร์ฟิโปคู่เซนเตอร์โจโรดอนและอีธานอัมพาดูคุมจังหวะสองคนครับตรงกลางสนามมิดฟิลด์จะใช้ไอทานากะและอีเลียสกูฟ ทำเกมสามคนครับฝั่งขวาครับริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นดานิเอลเจมฝั่งซ้ายจะเป็นมาเนอร์โซโลมอน แบนดอนอารอนสันทำเกมอยู่ข้างหลังโจเอลปิโลที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าราคาวันนี้เปิดมาเป็นลีดทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำ กำแพงเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้เป็นบอลอีกคู่หนึ่งครับลุ้นแชมป์กันอีกแล้วครับแชมป์แชมเปี้ยนชิพครับว่าใครครับจะได้เป็นแชมป์และเลื่อนชั้นครับไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าเหลือเอาที่เห็นจะจะจะเหลือแค่สามทีมครับลีดจ่าฝูงครับเชฟฟิลด์ และก็เบอร์ลี่เนี่ยครับ แล้วมันจะมีครับ ที่หนึ่งกับที่สองครับแชมป์กับรองแชมป์เนี่ยจะได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติไปพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเลยครับสามถึงหกครับอันดับสามถึงอันดับหกจะต้องไปเพย์ออฟเพื่อหาแค่อีกหนึ่งทีมครับ วันนี้จึงสำคัญกับทั้งสองทีมจริงๆครับเชฟฟิลด์เอาตามตรงนะครับตอนนี้คะแนนนะพวกเขาน่าจะมีเจ็ดสิบสองคะแนนเท่ากับลีดครับแต่พวกเขาครับโดนหักสองคะแนนตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับหลังจากที่ไปผิดกฎของฟีฟ่าครับกฎการเงินครับ Financial Fair Play ครับพวกเขาไปทำผิดกฎก็คือประมาทเลินเล่อเองครับ ก็โดนหักแต้มไปสองคะแนนครับแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็โอ้โหหลังจากที่โดนหักสองคะแนนไปก็พาตัวเองมาลุ้นแชมป์จนได้ก็ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์ฤดูกาลนี้ก็ ไม่ธรรมดาครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นบอลเน้นผลจริงๆครับบางนัดครับเชฟฟิลด์ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ชนะแบบนี้ตลอดครับชนะเม็ดเดียวเม็ดเดียวมาตลอดครับเกือบทั้งฤดูกาลครับนานๆทีจะถล่มใครได้บ้างครับสำหรับเชฟฟิลด์ครับลองไปดูสถิติย้อนหลังครับเชฟฟิลด์หนึ่งศูนย์เชฟฟิลด์ สองหนึ่งครับประมาณเนี้ยครับไม่ไม่ไปไกลกว่านี้ครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับบอลเน้นผลลีดไม่ต้องพูดถึงฤดูกาลนี้ของพวกเขา ทีมจอมถล่มประตูครับโอ้โห บางนัดครับคิดจะถล่มคู่แข่งครับ สี่ห้า ประตูก็ถล่มแบบนั้นดื้อๆง่ายๆครับต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาสุดๆแล้วครับลีดยูไนเต็ดและเกมรับก็เหนียวแน่นด้วยครับ ทั้งฤดูกาลสามสิบสามนัดเสียแค่ยี่สิบประตูครับ เกมรุกก็สุดจัดในลีกเกมรับก็ดีสุดๆวันนี้บอลลุ้นแชมป์เจอกัน ผมพูดเลยครับคู่นี้ครับ คู่นี้เจอกันผมจะประมาณนี้ครับแบบว่าถ้าใครต่อ จะลองอีกทีมถ้าอีกทีมต่อผมก็จะลองครับคือวันนี้ลีดต่อ ผมก็จะลองเชฟฟิลด์ถ้าวันนี้เชฟฟิลด์ต่อผมก็จะลองลีดครับคู่นี้บอกเลยบอลมันทันกันคือคู่นี้ลงเล่นวันนี้ครับคือต่างคนต่างทีมนะไม่อยากเสียแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าเกิดว่ามีทีมไหนทีมหนึ่งครับพลาดเสียสามแต้มให้อีกฝั่งอ่ะ โอ้โหงานหยาบเลยครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ายากครับ คือลีดถ้าวันนี้ทีมเยือนครับถ้าพวกเขาครับได้สามคะแนนคะแนนจะเป็นเจ็ดสิบห้าและทิ้งห่างเชฟฟิลด์ ห้าคะแนนส่วนเชฟฟิลด์ถ้าวันนี้ชนะได้ก็แซงขึ้นครับ มันเลย ทำบีบให้ทั้งสองทีมต้องเล่นแบบประคับประคองตัวคือไม่ได้แล้วก็ไม่เสียครับพยายามให้ไม่เสียไว้ก่อนนะครับ แล้วบอลแบบนี้ครับมันจะดูน่าเบื่อบอลไม่ค่อยจะยิงกัน บอลคู่นี้ผมมองแล้วครับต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างไม่ผีผามครับ เชื่อแล้วคู่นี้ จบเอาแบบแฟร์ๆครับเอา happy ทั้งสองทีมครับจบลงด้วยผลเสมอครับทั้งสองทีมตัวผมคิดว่าโอเคครับแล้วทั้งสองทีมก็พร้อมที่จะเล่นแบบนั้นด้วยครับวันนี้คู่นี้ไม่มีอะไรมากครับใครต่อก็ลองครับวันนี้ดันเผอิญว่าเป็นลีดต่อทีมเยือนต่อรองเจ้าบ้านครับคู่นี้ยืนพื้นเลยครับรองเชฟฟีลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับมองแล้วน่าจะมีกำไร เราไปต่อกันคู่สุดท้ายครับคู่ที่ห้าของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างปอร์โต้พบกับวิกตอเรียกิมาไรคู่นี้ซุปเปอร์ลีกาของโปรตุเกสครับตีสามสิบห้าตามเวลาบ้านเราปอร์โต้เจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับโรม่าสามประตูต่อสองใน ยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปอร์โต้นัดล่าสุดในลีกพวกเขาบุกไปเฉือนชนะฟอเรนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามีสี่สิบหกคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างวิกตอเรียกิมาไรกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบาก้าไป ศูนย์ ศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมาสามสิบเอ็ดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นปอร์โต้ที่บุกไปถล่มวิกตอเรียกิมาไรได้สามประตูต่อศูนย์เจ้าบ้านวันนี้ปอร์โต้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้เดียโก้คอสตากองหลังสามคนจะใช้โอตาวิโอเดียโก้จาโลและเซเปโด มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนฝั่งขวาอังเดฟังโก้ฝั่งซ้ายฟรานซิสโกมูล่ามิดฟิลด์คู่กลางวันนี้จะใช้ฟาบิโอวิเอราและแดนนี่นามาโช กองหน้าสามคนฝั่งขวาจะเป็นโรดิโกโมล่าฝั่งซ้ายจะเป็นเปเป้หน้าเป้าวันนี้จะใช้เดนิสกูล ฝั่งทีมเยือนอย่างวิกตอเรียกิมาไรครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้บูโน่วาเลล่า แบ็คขวาจะเป็นมิเกลมาก้าแบ็คซ้ายเจ้าเมเนสคู่เซนเตอร์ฟิลิเป้เรวัสและโทนี่โบเรฟโควิด มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสองคนครับคุมจังหวะจะเป็นเตียโกซินวา โทมัสฮันเดล ทำเกมสามคนครับ ฝั่งขวาจะเป็นเตลโมอากันโจฝั่งซ้ายจะเป็นนูโนซานโตสซามูทำเกมอยู่ข้างหลังเนลสันโอลิเวล่าที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าราคาวันนี้เปิดมาเป็นปอโต้เจ้าบ้าน ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งต้องยิงสามลูกถึงจะได้กินเต็มสำหรับสกอร์สูง เจ้าบ้านปอโต้ครับต้องบอกว่า ผลงานช่วงหลัง ไม่ดีไม่ดีเลยครับกล้าพูดเลยครับโอ้โหอยู่ๆก็หลุดเฉยเลยครับปอโต้ครับตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาพวกเขา แย่ครับฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินครับเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับถึงขั้นแพ้สี่นัดรวดติดต่อกันนะครับแล้วก็ยังไม่ฟื้นดีครับหลังๆอาจจะดีขึ้นหน่อยอาจจะมีเสมอมีชนะบ้างครับแต่โดยรวมต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีแล้ววันนี้เปิดบ้านมาพร้อมกับราคาที่เป็นต่อครึ่งควบลูก บอกเลยครับวิกตอเรียกิมาไรเองก็ไม่ธรรมดาครับช่วงหลังเป็นทีมที่หนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับวิกตอเรียกิมาไรครับจะเจอกับทีมเล็กทีมใหญ่ก็ เสมอตลอดครับ วันนี้บอกเลยครับ เรื่องความฟิตอะวิกตอเรียกิมาไรอะไอทีมเยือนอะความฟิตเยอะกว่าแน่นอนครับเพราะปอร์โต้เพิ่งเตะกลางสัปดาห์มาครับใช้พลังงานไปเยอะครับถึงแม้จะได้พักนานครับแต่ไม่เท่าวิกตอเรียกิมาไรครับที่ต้องบอกว่า ไม่ได้เตะกลางกลางสัปดาห์ครับมีเวลาพักผ่อนมีเวลาซ้อมมีเวลาทำกันบ้างครับปอร์โต้ครับ จิตใจของพวกเขาคงห่อเหี่ยวครับตอนนี้ตกรอบไปครับ แล้วฟุตบอลลีกตอนนี้ก็โอ้โหตกมาอยู่อันดับสี่เฉยเลยครับโดนบาก้าเพิ่งจะแซงขึ้นที่สามครับ วันนี้กับราคาครึ่งควบลูกตัวผม บอกเลยรองวิกตอเรียกิมาไลดีกว่าครับคู่นี้ครับจุดเปลี่ยนจะคือเรื่องความฟิตนี่แหละครับวิกตอเรียกิมาไรท้ายเกมผมบอกเลยว่าจะดูสดชื่นกว่านักเตะปอร์โต้ครับปอร์โต้ผมเห็นบางนัดครับช่วงท้ายเกมเร่งไม่ขึ้นครับเวลาโดนนำ โอ้โหกว่าจะโอ้โหบุกกว่าจะเร่งขึ้นแต่ละที่อืดอาดยืดยาดครับผมมองแล้ววันเนี้ย ปอร์โต้โปรแกรมหนักหน่วงอะช่วงเนี้ยมองเลย เร่งไม่ขึ้นครับตรงเนี้ยครับวิกตอเรียกิมาไรจะใช้ความได้เปรียบเรื่องความฟิตนะครับที่บดและเบียดปอร์โต้ไปอย่างน้อยๆวันนี้ผมมองครับวิกตอเรียกิมาไรบุกมามีแต้มครับผมมองวิกตอเรียกิมาไรทีมเยือนไม่แพ้ครับปอร์โต้ช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับยืนพื้นไปเลยครับวิกตอเรียกิมาไรรองที่ราคาครึ่งควบลูกมีกำไรแน่นอนครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ห้าคู่ครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ห้าคู่ต้องบอกเลยครับว่า ฟุตบอลวันนี้มีน้อยครับน้อยพอสมควรครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมคัดสรรมาให้ทุกคนวันนี้ห้าคู่ครับต้องบอกว่าน่าจะมีกำไรไอ้ห้าคู่เนี่ยผมเพราะแต่ละคู่ต้องบอกว่าเข้าตาเข้าใจเหลือเกินครับ สรุปให้ฟังเลยครับวันนี้มีอะไรกันบ้างคู่แรกครับกาลาตาซารายเจอกับเฟเนบาเช่คู่นี้ให้รองเฟเนบาเช่ทีมเยือนที่ราคาปอปาคู่ที่สองโรม่าเจอกับมอนซ่าคู่นี้ตัวผมให้ต่อโรม่าที่กำลังร้อนแรงที่ราคาลูกครึ่งคู่ที่สามครับเซบีย่าเจอกับมายอร์ก้าคู่นี้ให้รองมายอร์ก้าทีมเยือนที่ราคาปอปาครับคู่สี่เชฟฟีลด์ยูไนเต็ดเจอกับลีดคู่นี้ให้รองเชฟฟิลด์เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกคู่ที่ห้าครับปอร์โต้เจอกับวิกตอเรียกิมาไรคู่นี้รองวิกตอเรียกิมาไรทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับวันนี้บอลไม่มากครับบอลไม่เยอะก็หอมปากหอมคอครับเอาแค่สนุกสนานพอครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าอยากจัดหนักจัดเต็มวันนี้ตัวผมเสนอคำว่าโรม่าไปเลยครับร้อนแรงแบบนี้ใครจะ ยับยั้งใจได้ครับใครจะ โอ้โหไม่ไปโรม่าได้ไงวันนี้ครับทำเงินเห็นเห็นบอกเลยครับวันนี้ตัวสามดาวผมให้ตัวเดียวตัวเน้นๆวันนี้ตัวสามดาวไปโรม่าเลยครับหนักๆเน้นๆโรม่าได้ส่วนตัวอื่น ถ้าใครชอบตัวไหนจะเอาไปวางเป็นบอลเต็งบอลสเต็ปก็ได้ครับชอบตัวไหนก็ตามขัดตัวไหนก็สวนไม่ว่ากันครับ ของแบบนี้ ไม่เข้าใครออกใครครับ ลูกกลมๆมีลมข้างใน ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับ ด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเรา วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกม สวัสดีครับ